สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ อวดลอตเตอรี่ แจกเลข สี่ ตัว ส่องลอตเตอรี่ วีรภาพแจกเลข สี่ ตัว งวดนี้กินกะเพราไก่ พร้อมกับความหวัง เป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเกือบทุกงวดเลยก็ว่าได้สำหรับพระเอกหนุ่มและผู้จัดละคร วีวีรภาพสุภาพไพบูลย์ล่าสุดเจ้าตัวโพสต์ภาพกระเพราไก่ไข่ดาว พริกน้ำปลาเคียงคู่กับลอตเตอรี่ ลงในอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมเขียนข้อความว่า มื้อนี้ของผมเป็นอาหารตามสั่งจานเดียวที่ราคาสูงมาก ข้าวกระเพราไก่ไข่ดาว ใส่ความหวัง ราคา สองพันสี่ร้อยหกสิบ บาท และเช็คอิน โลกแห่งความหวัง ท่ามกลางคอหวยเข้ามาคอมเมนต์แซวกันคึกคัก โปรดใช้วิจารณญาณ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึก ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ